คำว่าสึนามิเป็นคำภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าคลื่นท่าเรือ เพราะสึนามิมักจะปรากฏให้เห็นต่อเมื่อมันถึงใกล้ชายฝั่งแล้ว ถ้าท้องคลื่นของสึนามิมาถึงชายฝั่งก่อน น้ำทะเลจะถอยห่างจากชายฝั่งไปไกลกว่าปกติ ก่อนที่ตัวคลื่นจะเข้าถึงชายฝั่ง ซึ่งก่ออันตรายได้มากจากความเข้าใจผิด สึนามิฆ่าชีวิตคนที่อยู่ใกล้ชายฝั่งและยังโถมทำลายตึกและต้นไม้ที่อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินไกลถึงหนึ่งไมล์ โดยเฉพาะในพื้นที่ต่ำ หนำซ้ำน้ำมหาศาลยังไหลย้อนกลับสู่ทะเล ลากเอาซากปรักหักพังและสิ่งใดหรือใครก็ตามที่โชคร้ายตกอยู่ในเส้นทางนั้น เหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นับเป็นหนึ่งในภัยพิบัติธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ ฆ่าคนไปมากกว่า สองแสน คนทั่วเอเชียใต้ แล้วเราจะปกป้องตัวเองจากพลังทำลายล้างจากธรรมชาตินี้อย่างไร ผู้คนในบางภูมิภาคได้เคยพยายามหยุดสึนามิด้วยกำแพงกั้นทะเล ประตูกั้นน้ำ และร่องน้ำเพื่อเบี่ยงเส้นทางน้ำ แต่ก็ไม่ได้ผลเสมอไป เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สึนามิได้ข้ามกำแพงกั้นน้ำซึ่งปกป้องโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะของประเทศ